สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ มาดูเสี่ยโต้งขับรถคีบนะครับ รถคีบฟอร์ดนะครับ 6610ครับคลิปหน้าครับ คีบอ้อยให้เสี่ยเอิงนะครับใส่รถพ่วงครับ เมื่อวานไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ วันนี้มาเก็บครับเก็บตก อ้อยก็ค่อนข้างที่จะบ๊อบหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่า จะโละแล้วครับนี่ น่าจะไม่เต็มนะครับเพราะว่า อ้อยเหลือไม่เยอะครับน่าจะได้ประมาณ ตัวลูกแล้วก็ตัวแม่น่าจะ ไม่เต็มคันนะครับ แล้วก็เอาออกไปเก็บอีกสวนหนึ่งครับ ไปทับอีกสวนหนึ่ง พี่โต้งวันนี้ก็ เจ้าซูโม่ก็ไม่ได้ออกนะครับไม่ได้ใส่อ้อยวันนี้ ก็เลยมี เวลามาคีบให้นะครับ แกไปคีบของทีมงานแกเสร็จแล้วครับให้ปลาเสิร์ชหนึ่งลำหนึ่งคัน ปีนี้ครับรถบรรทุกอ้อยนะครับค่อนข้างที่จะได้ไปไว มาไวนะครับ ไปกลับไวครับเพราะว่า อ้อยค่อนข้างที่จะน้อยครับปีนี้ แล้วก็ คนตัดไม่ทันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัดอ้อยสดครับทุกปีมันจะเป็นอ้อยไฟไหม้นะ ตัดอ้อยสดมันก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ โรงงานก็เลยต้องเปิดเดินเครื่องเป็นเวลานะครับ ไม่ได้เปิดเต็มวันนะครับ ต้องแบบหยุดเดินเครื่องรอรถไปเยอะก่อนครับแล้วก็ค่อยเปิดเครื่องนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยติดคิว ยาวยาวเพราะว่ารถเยอะนะครับ แต่ปีนี้ครับติดคิว ไปนอนโรงงานนี่เพราะว่าโรงงานไม่ได้เปิดเครื่องครับไม่ได้เดินเครื่องต้องรอรถไปเยอะๆก่อนเขาถึงจะเปิดนะครับ ครับ ต้องรอคนสับก่อนครับ <laughs> เพราะว่าอ้อยมันค่อนข้างที่จะงอ มันเลย สับยากนะ เมื่อวานนี่ไปนี่ครับ ตัวแม่ได้16ตัน ตัวลูกได้15ตันครับ <laughs> โอ้ คิดว่าจะได้20 19 20นะ แต่ที่ไหนได้ครับ <laughs> ตัวแม่ได้16ตัวลูกได้15วิ่งชิวๆเลยครับ เพราะว่าอ้อยมัน <laughs> เลี้ยงยากครับ มันไม่ได้น้ำหนัก ปีนี้ก็จอมยุทธ มาแค่2ท่านนะครับ อีก2ท่าน ปีนี้น่าจะไม่ได้เอามานะครับ ไม่ได้ เรียกมาใช้งานนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ